สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผม ผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมก็มาที่บ้านผีโพรง แล้วก็วันนี้ผมมาเพียงคนเดียวทุกคนเพราะว่าไม่มีใครว่างเลยนะฮะ ผมอะมีบอกไว้ครั้งก่อนว่าจะเอาของพวกผ้าห่มหมอนมาให้กับคุณลุงผีโพงที่อยู่ในนี้นะฮะทุกคน แล้วก็มีเป็นน่องไก่ ผมเอาน่องไก่มาด้วยทุกคน คือผมอะจะให้เขากิน ผมไม่รู้ว่าเขาจะหิวไม่หิวแต่ผมจะเอามาให้เขานะฮะแล้วก็ผม <coughs> ผมอยากจะช่วยเหลือเขาทุกคน ก็วันนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ ผมยังไม่แน่ใจผมเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นี่เลยนะฮะอยากจะเข้าไปดูก่อนถ้าอยู่ผมจะเอาของไปให้เขาแต่ถ้าไม่อยู่ผมจะวางไว้นะฮะวางไว้บนโต๊ะที่เราเห็นนั่นเลยนะฮะโอเคพี่ๆฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาไปกันเลยทุกคนไป โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้าไปในบ้านโอ้โหยุงก็กัดทุกคนผมเมื่อกี้ผมตบยุงนะฮะ พอดีลืมเอาพวกยากันยุงมาทุกคน ก็บังเอิญเข้าไปในบ้าน ผีโพงนะฮะหรือว่าบ้านสีส้มที่ หลายๆคน รู้จักกันดีนะฮะ บรรยากาศคือเงียบมากคนแล้วก็ยังผมมาคนเดียวเพราะว่าไม่มีใครว่างมาทุกคน คนครับตอนนี้ก็บรรยากาศดูอึมครึมอึมครึมนะฮะแม่ครึมครึมทุกคนดู ผมจะเข้าไปดูข้างในนะฮะว่ายังมีใครอยู่หรือเปล่านะฮะยุงก็เยอะนะดูทุกคน คนครับนี่เป็นเศษซากของเหมือนมีการโยนหรือเปล่าทุกคนดู รอยแตกแล้วอย่างเงี้ยฮะมันมีการโยนใส่กันนะครับ ผมก็มาถึงทางเข้า ของบ้านผีโพงหรือบ้านสีส้มนะทุกคน กลางวันยังดูหลอนอย่างนี้ผมไม่อยากมากลางคืนนะไม่ค่อยอยากมาเพราะว่าอันตรายทุกคนแล้วก็อีกอย่างมันน่ากลัวกว่ากลางวันเกินนะฮะ ยุงก็เยอะมากทุกคน เราดูนะครับว่า อุ๊ย มันมีอะไรตกใส่พื้นอีกแล้วทุกคน ทุกคนครับข้างในก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่าทุกคน ผมตั้งใจจะเอาของมาให้เขานะครับคือพวกผมก็หมอนอยู่ในกระเป๋าของผมนะฮะ แล้วก็มีเป็น เนื้อไก่ด้วยทุกคนเนื้อไก่ แบบสดๆนะฮะ มาให้เขาด้วยนะฮะผมกลัวเขาจะหิวมากนะฮะ โอเคครับทุกคน ผมจะลองเรียกคุณลุงเขานะฮะ ลุงผีโพงว่าอยู่ข้างบนหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้ายังไงจะอาจจะขอขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ หรือว่าจะลองยกกล้องสูงๆไปดูผมก็ไม่อยากจะขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวเกิดอะไรขึ้นปุ๊บจะลงมาไม่ทันทุกคน ลุงจอ ลุงจอ มีคนอยู่ไหมอะ ลุงจอ ผมลองขึ้นไปดูนะฮะ ลุงจอ กระโผโอยา เหมือนจะไม่มีใครอยู่ทุกคนลุงจอ โซ่เส้นนั้นก็ไม่อยู่ทุกคน มาคนเดียวไม่ค่อยเข้าเข้าไปลึกนะฮะเพราะว่ามันกลัวอันตราย ลุงจอ เพราะว่าผีโพงอะผมว่ามักจะออกหากินกลางคืนมากกว่านะฮะกลางวันอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ ที่แบบว่ามืดมืดทึบๆหรือเปล่าทุกคน หรือว่าอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า ลุงจอ ลุงจอ นั่นหรือเปล่าห้องที่ประตูเปิดค้างไว้อะ ผมมาคนเดียวผมไม่ค่อยเข้าเข้ากล้าเข้าไปนะ แต่ว่ามันดูเงียบมากเหมือนไม่มีใครอยู่ทุกคน หรือว่าเขาจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า อาจจะยังไม่กลับมาหรือเปล่าทุกคน หรือว่ากำลังหลบอยู่หลบแอบมองอยู่หรือเปล่า ผมคิดว่าผมจะเอาของวางไว้ก่อนดีไหม ตัวเราดูสักพักกันก่อน โอเคครับทุกคนผมอะลองเรียกก็จะไม่มีใครตอบแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะฮะผมจะลอง ไปแอบดูไกลๆก่อนนะฮะแล้วก็เผื่อมีคนเดินออกมาหรือว่าคุณลุงเดินออกมานะฮะก็เดี๋ยวไปตั้งกล้องไกลๆนะฮะ แล้วก็หลบมุมแบบไม่ให้เขาเห็นผมเท่าไหร่ฮะถ้าเขาออกมาผมค่อยออกมาเอาของให้เขาอีกทีนึงดีกว่าทุกคนแต่ไปแอบซุ่มดูไกลๆกันทุกคน โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วก็รอ อยู่ไกลๆนะเพื่อดูว่าจะมีคุณลุงผีโพงเดินออกมาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมมาซูมใกล้ๆให้พี่ๆได้มองเห็นชัดๆนะทุกคน ซูมแบบให้สุดๆเลยนะฮะ ให้ใกล้ที่สุดเลยทุกคน รอดูกันทุกคน ทุกคนครับ ผมก็รอมาเกือบสองนาทีทุกคนสามนาทีด้วยยังไม่ออกมาเลย เฮ้ยทุกคน ออกมาแล้ว คาร์มอ เขาออกมาจากทางหลังทุกคนไอ้ผมเดินไปดูรอบแรกอะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกเขาแล้วก็เอาของไปให้เขานะครับมึงจอ มึงจอ เดี๋ยวแกช่วยเนี่ยเชิญนะมั้ยอะ
อืม
ชออังเอ่อช่องยอมาแล้วจ้องแล้วกูฆ่าเจ้ คุณต้องนะเดี๋ยวเอาลูกอะไรพี่เนี่ยเดี๋ยวแม่ ทุกคน ผมจะเอาของไปให้เขาผมบอกเขาว่าเดี๋ยวผมเอาของไปให้ ทุกคนมาความจำผมได้แล้วก็รอบนี้ ผมสั้นเฉยเลยทุกคนแต่ครั้งก่อนผมมาผมยาวทุกคน คนละตัวหรือเปล่าคนหรือจะมีมากกว่าหนึ่งตัว เตรียมของมาให้ทุกคนเพราะผมหมอนนะครับ แล้วผมเอา ผมเอาเนื้อไก่มาเนื้อไก่มาให้ฮะ ผมตั้งกล้องนี้นะผมจะเข้าไปตัวเปล่านะทุกคน ผมชอบ เดี๋ยวมาเถอะ ผมจะมาเพื่อว่า
อืม
เออมา เดี๋ยวช่างจะ มาอ่ะ 你别啥？你妈，你要装个他有啊？给你要追辣，我们那呢？要要给么呀？我装个爱不啊？我这有啊。
ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมเอาของไก่สดกับพรมกระหม่อมวางให้เขา เขารีบมาหั่นมากินไก่ก่อนเลยทุกคน ผมพยายามซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ดูมอนกับพวกผมละ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นหรือเปล่านะ เอ้า ทุกคน เขาทิ้งผมเฉยเลย ทิ้งหมอนด้วย มึงจ้อนั่นล่ะเอ๊ะ มึงจ้อโซเอ๊ะ ผมถามว่าลุงไม่ใช้เหรอ ลุงไม่เก็บไว้ผมเหรอ เขาไม่สนใจทุกคน เขาเอาแค่ถุงไก่ถุงเดียว ไปข้างบน ไปให้ใครหรือเปล่า หรือว่าไงฮะ จอ เนาะอังเบรยาช่องนะ ถามว่ากินไก่อิ่มไหมเมื่อกี้เขาอิ่มทุกคนเขาชักหัวอิ่ม ไม่รู้จริงหรือเปล่าทุกคน ทุกคนครับ คุณลุงพี่พงษ์ลงมาจากข้างล่างนะฮะ ผมไม่รู้เป็นตัวเดียวกันกับวันที่ผมเห็นกับเล็กไหมทุกคน เพราะว่าเป็นผมสั้นนะฮะ แต่ว่าที่ผม ครั้งก่อนเป็นผมยาว ผมว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งตัว ผมว่าสอง ทุกคนครับ เมื่อกี้เขาเดินมาทางนี้ แล้วก็หายไปอีกแล้ว เดี๋ยวมึงจอ มึงจอ มึงจอ ทุกคนเขาหายไปเลยทุกคน มึงจอ ใต้ถุนก็ไม่อยู่ทุกคน มึงจอ หายไปแล้วในห้องนี้เปล่า เมื่อกี้ผมมาผมไม่ดู เมื่อกี้เขาไปสุดไง แล้วนี่ผมขอมาดู อุ้ย เสียงอะไรทุกคน เสียงเหมือนอะไรตกใส่พื้นอีกแล้ว เขาหายไปไหนแล้ววะ มึงจอ เขาไปไวมากคน งั้นเดี๋ยวผมจะขอเก็บผมกับหมอนเลยดีกว่า เพราะว่าผมว่าเขาไม่น่าใช้แน่ๆเขาโยนทิ้งอย่างนี้ เขาอาจจะใช้ไม่เป็นหรือเปล่าทุกคน ผมจะไม่ไปอย่างนะฮะ ผมว่าเขาไม่ใช้เขาใช้ไม่เป็นอ่ะ เป็นเพราะว่า เขาไม่รู้จักผ้าห่มกับหมอนหรือเปล่าทุกคน หรือว่าผมเก็บข้างบนดีเพราะเขาใช้ ไปวางกับ ชุดข้างบนดีกว่าไหมผมว่า แต่ ถ้าเขาทำท่าทีโยนนี้ผมว่าเขาไม่น่าใช้แน่ถ้าผมไม่เอากลับถ้าฝนตกเปียกแน่ทุกคนผมว่าผมเอาขนเอากลับไปก่อนดีกว่า แล้วเข้ามารอบหน้าทุกคน โอเคพี่ครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่าฮะแล้วก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะเพราะผมมาคนเดียวนี่ก็ ห้าโมงกว่าทุกคนถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ โอเคทุกคน ก็ผมอะ ผมคิดว่า ผีโพงอะผมว่ามากกว่าหนึ่งตัวแน่ทุกคนอาจจะมีสองตัวหรือเปล่าหรือสามตัวนะฮะเพราะว่าครั้งก่อนผมมาผมเจอเป็นผมยาว แล้วก็พวกน้องเบิร์ดเจอเป็นผมสั้นนะฮะ แล้วก็ครั้งเนี้ยผมมาเป็นผมสั้นผมว่ามันต้องมีมากกว่า หนึ่งตัวแน่ทุกคน แล้วก็ที่รู้แน่ๆคือเขาไม่เอาผ้าห่มกับหมอนผมนะฮะเลยเอากลับก่อนเพราะว่าถ้าเก็บข้างนอกอ่ะเดี๋ยวฝนตกจะเปียกหมดทุกคน สนใจแค่ไก่ที่ผมเอามาให้แค่นั้นเองแค่ไก่อย่างเดียวทุกคน แล้วก็เขากินเมื่อกี้ฮะกินเป็นเหมือนจะกินเป็นหนึ่งน่องแล้วก็หนึ่งน่องผมเอาเขาเอาไปเก็บข้างบนไม่รู้ว่าเก็บให้ใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะฮะอีกตัวหนึ่งที่กลับมากินอ่ะผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทุกคน โอเคพี่ฮะก็ ไว้มาดูรอบหน้าดีกว่ารอบนี้ผมขอเดินทางกลับก่อนรอบหน้าถ้ามาถ้าเจอไงจะอัปเดตให้พี่ดูอีกทีนะฮะว่าเราจะเอาอะไรมาให้อีกนะครับทุกคนก็รอบนี้เป็นผ้าห่มกับหมอนแล้วก็เนื้อไก่แต่ว่าเขาไม่เอาผ้าห่มกับหมอนเรารอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ทุกคนโอเคเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับผม